เอาจริงๆแล้วนะครับที่แม็กกับท็อปเนี่ยได้ตัดสินใจมาถ่ายรูป Prewedding ในวันนี้นะครับจริงๆแล้วเนี่ยตื่นเต้นมากเพราะว่าคือเราเนี่ยคบกันมาปีนี้ก็เข้าไปเข้าสู่ปีที่สามนะครับก็รู้สึกคือจริงๆแล้วเนี่ยแม็กจะเป็นคนที่คะยั้นคะยอในเรื่องของการแต่งงานตลอดเลยทุกๆครั้งที่เราคุยกันว่าเมื่อไหร่จะแต่งงานเมื่อไหร่จะแต่งงานอะไรเงี้ยฮะแต่ว่า
ตื่นเต้นไหม
คือมันก็ไม่มีโอกาสที่จะได้แต่งในช่วงนี้ด้วยสถานการณ์ของเราด้วยแล้วก็เรื่องหลายๆอย่างบางทีเนี่ยสังคมในปัจจุบันที่ผ่านมาเนี่ยเรายังไม่ได้เปิดกว้างในเรื่องของเสรีเพศแต่ว่าในปัจจุบันนี้เนี่ยเราเปิดกว้างกันทั้งเสรีเพศไม่ว่าจะเป็นทั้งกลุ่ม LGBTQ หรือว่าผู้หญิงผู้ชายหรือทอมดี้หรือบางทีก็จะมีคู่ของผู้หญิง
ใช่
ที่ไปคบกับอ่าดี้
ดี้ก็มี
อ่ะฮะ
ตอนนี้ผู้หญิงกับเกย์ก็มีครับ
ใช่ผู้หญิงกับเกย์ก็มี
แล้วก็ผู้หญิง
สาวประเภทสอง
กับสาวประเภทสองก็มี่สาวประเภทสองกับเกย์ก็มีนะครับตอนนี้
ใช มันทำมันทำให้เรารู้สึกว่าสังคมในปัจจุบันเนี่ยเปิดกว้างขึ้น
เปิดกว้างขึ้น
เปิดกว้างขึ้นแล้วก็ คือจริงๆเนี่ยใจลึกๆเนี่ย ถ้าพูดตามความจริงเลยนะฮะก็คืออยากที่จะแต่งงานครั้งหนึ่งในชีวิตเพราะว่าการแต่งงานครั้งหนึ่งในชีวิตเนี่ยมันเป็นความใฝ่ฝันของคนทุกคนทุกเพศเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเพศอะไรก็ตาม
ใช่แล้ว
มันมีความรู้สึกที่ว่าฉันอยากจะแต่งงานครั้งหนึ่งในชีวิตก่อนที่เราจะไม่ได้อยู่บนโลกแห่งนี้นะครับคือมันเป็นสิ่งที่ที่เราเราใฝ่ฝันและเราตั้งใจมากกับครั้งหนึ่งในชีวิต
ครับ ใช่แล้ว
อย่างที่แม็กตัดสินใจคือแม็กไม่เคยไม่เคยที่จะคิดที่จะมีการแต่งงานกับใครหรืออะไรเงี้ยแต่เพราะเนี่ยเราคบกันมาปีนี้เข้าสู่ปีที่ปีที่สาม
ปีที่สามใช่ครับ
ก็จะมีคนต่างๆนานาที่คอยเชียร์เราในเรื่องของการแต่งงานหรือยังหรือจะแบบเมื่อไหร่จะแต่งกันเมื่อไหร่จะอะไรกันเราก็ยังกล้าๆกลัวๆอยู่
กล้ากล้ากลัวใช่
แต่ว่าวันนี้รู้สึกว่า
มีโอกาส
ใช่วันนี้วันนี้รู้สึกว่า
เนาะ
ตัดสินใจได้ดีมากแล้วก็ตัดสินใจถูกมากที่มาถ่ายที่นี่แล้วก็รู้สึกใช่แล้วก็รู้สึกว่าประทับใจมาก
พรีเวดดิ้ง ใช่ครับ แล้วการที่ถ่าย Prewedding เนี่ยก็คือการที่เป็นภาพจดจำ เป็นภาพในชีวิตที่จดจำอะครับในระยะเวลาหนึ่งที่เรามีความสุขแล้วเราได้มีความสุขในการจดจำ อ่าเกี่ยวกับรูปภาพเนาะ
อ่าฮะ
รูปภาพแล้วก็งานแต่งงานเนี่ยก็คือพูดถึงงานแต่งงานเนี่ยเราต้องนึกถึง Prewedding อยู่แล้ว
ครับ
เพราะว่ามันคือภาพจดจำที่ทำให้เราได้จดจำสถานการณ์ดีๆนะครับ
ที่กำลังเกิดขึ้น
ที่กำลังเกิดขึ้นใช่ในปัจจุบันไม่ใช่ไม่ใช่เฉพาะเราสองคนนะทุกๆคนที่มีความรักครับ
ในปัจจุบัน
เราอ่าเรา
เราสามารถแบ่งปันความรักให้กันได้แล้วก็แบ่งปันความรักของเราเนี่ยให้กับคนอื่น
ใช่ แล้วมันเป็นภาพประทับใจที่ทำให้ใครๆหลายๆคนเห็นแล้วอิจฉาเราได้ครับ
แต่จริงๆแล้วเนี่ยการถ่ายถ่ายภาพในวันนี้รู้สึกคุณ happy ไหมฮะ
happy มากครับ
happy มาก
เพราะว่าปกติผมเป็นคนที่ตื่นเต้นเวลาเจอกล้องตื่นเต้นมากนะครับแต่ว่าเวลามาที่นี่สตูสวยที่ดีอ่ารู้สึกดีสถานที่สะอาดแล้วก็บุคคลทุกๆคนนะครับพนักงานหรือว่าเจ้าของร้านอะไรอย่างเงี้ยช่วยเหลือกันในในความอ่าเปลี่ยนเสื้อผ้า
สถานที่สะอาดครับปลอดภัยห่างไกลโควิด
ในการที่ดูว่า acting นี้ดีไหมอะไรอย่างเงี้ยครับประมาณนี้ก็รู้สึกไม่ตื่นเต้นแล้วก็รู้สึกเป็นตัวเองมากที่สุดครับ
เซตของเป็นยังไง ครับ แล้วก็การถ่าย Prewedding วันนี้นะครับ มันก็เป็นการ ส่งต่อสัญลักษณ์แห่งความรักนะครับ เพื่อที่เราจะได้มีภาพความทรงจำที่ดีเหล่านี้เก็บไว้ในความรู้สึกของเรานะครับ แล้วก็ส่วนตัวแม็กเองเนี่ย แม็กก็อยากจะส่งมอบความรักของแม็กกับท็อปเนี่ยให้กับคนทุกๆคนนะฮะ ให้เข้าถึงความรักของกันและกัน และใช้ชีวิตคู่ด้วยกันอย่างมีความสุขนะฮะ
ใช่ครับและ แปดสิบแปด Image เนี่ยครับก็คือสื่อนะครับที่ช่วย เปิดโลกกว้างให้กับความรักของเรานะครับให้คนอื่นรู้ว่าความรักของเราบริสุทธิ์ขนาดไหนครับ
อย่าลืมมาใช้บริการกันที่ 88 IMAGE นะครับ